กินข้าวบ่ ไม่หิวนี่ตักข้าวมากินไหม ผัดอัน สวัสดีครับมากินข้าว โต๊ะมามาเลยอึ๊บ ผัด มามาหมูใส่มะเขือยาว มีไก่ทอด ลูกชิ้น เออกินข้าวเที่ยงนำกัน ผัดมะเขือยาว ม้ามหมู อืม
แกคือง่ายมากเลย
ใคร
ง่าย
โทรไปหาเด้อ เขาสิเข้ามาบ่เขาสิ
เขาก็รู้ว่าอันที่แกซื้อแล้วมันแม่นของเขาหรือเปล่า ที่เขาให้มา
โทรถามเบิ่งจ้ะ โอ้ลมแรงครับ เพิ่นสิเข้ามาอยู่นี่ เข้ามาโลด บ่ายพู้นน่ะ บ่ายสาม สี่โมงมั้งว่าเข้าคอกเทื่อเดียว เสียดาย ต้องโทรไปหา โทรไปหาก็จักสิบอกความจริงไปดู อื้อ โทรโลด มาพอนี้บ่
โทรบ่ได้ดอกบ่มีตัง ช่วงนี้จะมาเอาตังค่าอยู่ของพี่นาง ได้
มันเท่าจักบาทล่ะ พันบ่
มันก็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 สิก็เศร้าเลย เอาไปละ
ไป
พี่นางดาวของเขาได้ อ๋อ หาอย่างอื่นทำ
หือ
หาอย่างอื่นทำไม่หรอก
ถ้าว่าสิพาเก็บนี่เขา
เดินอืม เมื่อเช้าก็ยืนแล้วพ่อก็ยืนดูอืมสิไปตรงไหนก็เพื่อที่
นี่ใหญ่ไว้นู่นน่ะไง นี่อัดดีๆเลยนะ เอาค่อยได้มือหลังนะ เดี๋ยวเขาไปลองเบิ่งเครื่องกัน
ที่ไปลองตัดอันไหน ที่ไปลองตัดอันไหน ไปหาแก
บ่ไปก็สิเครียดอีกแหละ เครียดอยู่แล้วแหละ
อันไหนวะ
หมู
หมูกระดำจ้ะ
หมูก็ดำแล้วเนาะ อย่างอื่นยังดำ
ไม่ใช่นี่นะ มันตับหมู
ตับหมู
ลิ้นมันก็แบบแบบ
อืม อร่อยอยู่
มันก็ว่าร้านนั้นเพื่อนให้ตะเปลี่ยนของ อันนี้มันของสยามแก๊ส ยูนิแก๊สเนี่ย
อืม แกรู้จักกันกับเขาอยู่
ก็แกเขาบอกให้เปลี่ยน คนละยี่ห้อ
อืม แกว่า มามื้อนั้นไอ้ ปอ ตอ ทอมันมา
อืม
ก็เลย ปอ ตอ ทอลง
อืม
บางเที่ยก็สยามแก๊สมา
มันก็ต้อง
อืม
แล้วแต่
อันไหนมาก่อนก็ต้องเอาไว้ก่อนอะ แกขายอาหารตามสั่งนำ
แล้วแต่จังหวะ
หามันเถอะหามันเด่นมันหมาน้อยเนาะ เหงาแล้วตัวเดียว
พออิ่มคักแล้วถ้าไม่อิ่มคักเขาบ่นอนนาปานนี้ดอกหมา
อยู่หนูว่าฉันกินนมแม่มันเนาะ
ไป บ่มีหินโยนให้มันจะได้คาบไป ผู้ชายต้มได้กินข้าวไหม
ใส่ดอกกระสัง น่าหลังมาหรอก บาทไม่บาท
แกเขามาแกก็ต้องมาหนังงัวด้วยเนาะ
บ่ายสาม
ไม่ได้เบิร์กไปไป
บอกว่ามันไม่มีใครช่วยหรอก ก็ต้องอยู่หันถ้าเขาไปเขาไปถ้าเขาไปแกต้องกลับมา อ๋อไม่มีใครช่วยแกแล้ว ช่วยกันเหนื่อยเว้ย ว่าหน้ามืดเนาะ นี่แหละเฮ็ดคอกหมูแล้วก็บักตาล ก็บักตาลก็มาเป็นหนึ่งตอนมันหมุนหนัก
มากินข้าวมันก็สิหิวอีก ข่อยคั่วอันนี้มากิน มันอาบน้ำอยู่แล้วมัน มันมาออกไปดูใหญ่ไหม
ใจก็บ่อยากออกไปดอก เหนื่อย ไปมื้อหลัง บ่ไปเครียดเดะ แต่ถ้าไปก็ค่ำค่อยกลับ ไหนสิงัวสิหมูสิ เนาะ
มันคือตับ
อืมคือกันกับตับ
เดี๋ยวคือไว้ฟ้าประตู
อืมมันบ่มีหม้องไว้ อืมปวดขา ข้างซ้าย
จะเอานี่ไปทำอะไร